มะนาวของแม่ก้อยค่ะทำไมมีรูปทรงบิดเบี้ยวเสียรูปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆดูโอ้โห ดูโค้งเป็นถ้วยกันอย่างนี้เลย บางใบก็เป็นรูอย่างนี้เลยค่ะบางใบนะคะ ก็หดแล้วก็กูดไปหมดเลยค่ะ เราพลิกดูที่ใต้ใบเลยค่ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยนี่คือหนอนชอนใบค่ะเพื่อนๆดู เป็นทางรถไฟอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆไม่พืชเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะ ต้นก็จะโทรมแม่ก้อยเจอแล้วหนอนผีเสื้อค่ะนี่ตอนเล็กๆนะคะ
โอมค่ะ
ก็ดูน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มแต่ถ้าตอนใหญ่นะเรียกว่า
ค่ะ
โอ้กินใบมะนาวของเพื่อนนะเกลี้ยงหมดต้นกันเลยค่ะเจอนะคะหนอนใยผักแล้วก็ราน้ำค้างในช่วงเช้าด้วยค่ะเพื่อนๆเนี่ยให้พลิกดูที่ใต้ใบเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะมีเชื้อราที่ใต้ใบด้วย
ก็ยัง
ค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆภายใน3 นาทีนะคะพืชผักงามเขียวสวยดกกันทั้งสวน
สูตร
ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆภายใน3 นาทีนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะ ก็เป็นยาเส้นหรือยาฉุนกันเลยนะคะ มีฤทธิ์เบื่อเมาค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมดหนอนเพี้ยไฟลายแดงนะคะหนอนกระทู้หนอนกระหล่ำนะคะหนอนใยผักหนอนกอข้าวหนอนชอนใบหนอนหลอดลมไก่แจ้ระบาดมากๆเลยค่ะแม่ก้อยนี่จ้ากำจัดเพี้ยไก่แจ้ได้ดีมากๆ
เพี้ย
แก้โรคแคงเกอร์นะคะ แก้อาการพริกเป็นโรคแอนแทรคโนสพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะ
เป็นน้ำหมัก
กระเทียมนะคะก็คือน้ำซาวข้าวนะคะ 1-2 ลิตรนะคะตำกระเทียมลงไปค่ะ 1 กำมือนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ2 ช้อนโต๊ะเทียมค่ะที่มีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะ
หมักกระเทียม
เป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติมดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดเชื้อราได้เป็นอย่างดีต่อไปค่ะ
ไล่ อันดับ
สีแดงๆค่ะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะสามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินแบบง่ายๆมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
ค่ะ ง่ายนะคะ
สามารถใช้น้ำหมัก EM นะคะ หรือจุลินทรีย์ทุกตัว หรือน้ำหมักผลไม้ทุกสูตรนะคะ ที่เพื่อนๆทำนะคะ ใช้ได้เลยนะซาวข้าวนะคะ
เป็นน้ำ
เร่งเขียวเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆไปค่ะ
ต่อไปค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตจ้ะน้ำยาล้างจานค่ะกะปิค่ะไข่1 ฟองค่ะ และอันนี้เลยค่ะเพื่อนสำคัญมากๆค่ะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้นะคะยาปฏิชีวนะนะคะ หรือยาแก้อักเสบนะคะทำให้พืชโทรมๆนะคะ กลับมาติดดอกออกผลอีกครั้งวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะเพื่อนจ๋าแม่ก้อยขอนำนะคะ
ครั้งนะคะ
ยาเส้นนะคะ ไปละลายในน้ำอุ่นเลยนะคะแม่ก้อยละลายนะคะ ยาเส้นนะคะ ในน้ำอุ่นแล้วค่ะเพื่อนจ๋าคนยังเมานะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยไม่เหลือจ้า
ฟอกกี้
ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาด1 ลิตรค่ะเพื่อนดำมดแดงนะคะ
เพื่อน
ปวกมอดนะคะ เยอะมากๆ
ค่ะ
ก็มีค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋ากลวยมาเลยค่ะใส่น้ำหมักยาเส้นนะคะครึ่งแก้วนะคะ
ค่ะ
แก้วใบนี้200 มลค่ะเพื่อนๆ100 มลค่ะเพื่อนๆน้ำหมักยาเส้นค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ
เพื่อนจ๋า
ที่พืชของเรานะคะ แตกยอดแตกใบใหม่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอมากๆค่ะเพื่อนๆต้องฉีดสูตรน้ำหมักไล่แมลงต่างๆนะคะ ฉีดพ่นที่บนใบยอดใบต่างๆ ได้เลยค่ะมะนาวค่ะมะนาวมะกรูดค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เขามีฤทธิ์เบื่อเมาค่ะเลยบนใบใต้ใบทางดินด้วยค่ะมดดำมดแดงก็มาจากทางดินนี่แหละค่ะนี้นะคะที่ทำจากน้ำหมักยาเส้นนะคะ ดีอยู่แล้วนะคะ และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เพื่อนๆใส่สิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะ เป็นยาแก้อักเสบนะคะแม่ก้อยขอขอบคุณนะคะ FC ของเรานะคะ ที่ท่านอยู่ทางเหนือค่ะท่านแนะนำสูตรนี้กับแม่ก้อยมาค่ะแม่ก้อยคะใส่ยาแก้อักเสบค่ะ ไปในสูตรฉีดพ่นไล่แมลงต่างๆค่ะ เห็นผลมากๆค่ะ พืชผักงามเขียวนะคะ กลับมาติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะแม่ก้อยยาแก้อักเสบค่ะเพื่อนๆจ๋า ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ ลงไปเลยค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆหนอนนะคะ ไม่สามารถฟักเป็นตัวได้ค่ะระงับการระบาดของหนอนและแมลงค่ะนี่ด้วยน้ำยาล้างจานใส่ลงไปนะคะ1 ช้อนชานะคะเพื่อนๆค่ะ จัดการเลยค่ะมดหนอนที่ดื้อๆนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆทดสอบสิคะใช้ได้ไหมคะโอเคต้นเคลของแม่ก้อยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยเห็นมีมดนะคะ มดดำค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ๆๆๆฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่นไล่แมลงนะคะ เราจะมาไล่แมลงตอนเย็นๆและค่ำๆนะคะ ฉีดพ่นเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เรามาฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะ6 โมงเช้าถึง7 โมงเช้านะคะเพื่อนๆเห็นผลไหมคะแม่ก้อยขามดดำไปเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นบนใบเนาะแล้วก็ใต้ใบนะคะ ช่วงไหนที่น้ำค้างเยอะๆนะคะ ก็มาฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเชื้อรานะคะ ที่มารบกวนนะคะ ผักกินใบของเพื่อนๆนะพ่นสูตรนี้นะคะ ทางดินด้วยนะคะเพื่อนๆมะนาวของหนูค่ะ เจอหนอนผีเสื้อค่ะแม่ก้อยค่ะเพื่อนอย่าปล่อยไว้ค่ะ เขาเป็นพาหะนะนำโรคแคงเกอร์นะคะ มาสู่ต้นมะนาวของเพื่อนๆนะคะฉีดพ่นสูตรนี้นะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย บนใบใต้ใบนะคะ แก้อาการมะนาวใบหงิกใบกูดนะคะ มะนาวมีอาการนะคะ เป็นโรคแคงเกอร์ เป็นราสนิมค่ะแม่ก้อยขา บางท่านนะคะ จะมีอาการนะแบบว่าที่ลำต้นของมะนาวนะมีสนิมแล้วก็มีแมลงนะเจาะทะลุต้นกันเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ แก้ไขได้เลยค่ะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะฉีดพ่นที่ลำต้นอย่างนี้เลยนะโคนนะคะ ให้สะอาดนะคะเพื่อนจ๋าอย่าให้มีแมลงหนอนต่างๆนะคะ เข้ามาซุกอยู่ค่ะเพื่อนๆนี้นะคะ ยังสามารถไล่เพลี้ยไฟลายแดงด้วยนะคะ เพื่อนจ๋าเพลี้ยไฟลายแดงเราก็มาไล่ช่วง3 โมงเช้า4 โมงเช้านะคะ คือช่วงอากาศร้อนๆอ่ะเพลี้ยไฟลายแดงจะออกมาระบาดค่ะเพื่อนๆเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นบนใบใต้ใบไม้พืชผักค่ะไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะจ๊ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนี่สำคัญมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าคือพวกมดหนอนแมลงน่ะเขาจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงพืชผักของเราค่ะทำให้พืชผักของเรานะคะ ไม่ติดดอกออกผลนะคะ นี่ต้นพริกค่ะที่แม่ก้อยเพิ่งปลูกเมื่อวานค่ะเพื่อนๆฟื้นฟูนะคะ ให้ต้นไม้พืชผักของเราค่ะ กลับมาติดดอกออกผลรวดเร็วทันใจให้เราอีกครั้งนะคะน้ำซาวข้าวลงไปเลยค่ะ1 หรือ 2 ลิตรนะคะ ได้เลยนะคะทางนี้แม่ก้อยใส่1 ลิตรนะต่อไปค่ะนี่ เป็นยาแก้อักเสบเลยค่ะเพื่อนๆ1 เม็ดค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยจ้ะ คือต้นไม้ก็เหมือนคนค่ะเพื่อนๆจ๋าป่วยเป็นค่ะเจอมดหนอนแมลงเพี้ยมากัดนะคะเพื่อนๆนี่น้ำหมักยาเส้นของเราค่ะสูตรนี้แบบเร่งด่วนมาเลยค่ะเราใส่ลงไปนะคะ1แก้วอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่เหลือยาเส้นในแก้วอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมากดน้ำร้อนใช้ได้อีกนะคะใช้ได้อยู่ประมาณนะคะ3ครั้งนะคะโซเดียมกลูตาเมตค่ะ1ช้อนนะคะ นี่ค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งเขียวเร่งรากเติมจ้าเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะเร่งเขียวโตเร็วทันใจดอกเยอะดอกตึมนะคะติดดอกแล้วนะคะดอกไม่แห้งหลุดร่วงง่ายค่ะเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝานะคะ จ๋ากะปิค่ะมีฟอสฟอรัสสูงค่ะดอกเยอะดอกตึมนะคะติดผลดีค่ะเพื่อนๆกะปินะคะครึ่งช้อนแบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่ก้อยขอเวลาไปละลายกะปิก่อนนะ แม่ก้อยละลายกะปิเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าดอกเยอะดอกตึมค่ะต้นไม้ที่บ้านหนูค่ะแม่ก้อยไม่ติดดอกออกผลเลยโทรมมากๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงกันแบบง่ายๆเลยค่ะที่ใส่ลงไปเลยนะคะ กำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีค่ะด้วยน้ำหมักกระเทียมเลยค่ะในกระเทียมก็มีฤทธิ์เป็นกำมะถันค่ะมีสารซัลเฟอร์ด้วยนะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะป้องกันเชื้อรากันแบบง่ายๆนะคะเชื้อราตัวร้ายๆที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินอยู่ทางใบพืชค่ะเราใส่น้ำหมักกระเทียมลงไปนะคะ2ช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไม่มีน้ำหมักกระเทียมต้องการทำน้ำหมักกระเทียมแบบเร่งด่วนก็ตามค่ะกระเทียมค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ1กำมือค่ะเพื่อนๆได้เช่นกันนะคะสังเคราะห์แสงค่ะ เร่งเขียวนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแบบง่ายๆทั้งทางดินและทางใบค่ะเพื่อนๆทำให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงค่ะต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยค่ะเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะครึ่งแก้วนะจ๊ะ100 มลนะคะดีมากๆทำไว้ใช้เลยนี่นะคะแม่ก้อยผสมนะคะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะแม่ก้อยใส่สิ่งนี้ด้วยนะตัวช่วยสำคัญประจำสวนค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยค่ะหนูปลูกพริกหนูปลูกมะนาวหนูปลูกส้มนะคะที่สวนดกมากๆก้อยสูตรนี้เลยค่ะ เคล็ดลับสวนดังเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า1เม็ดนะคะต่อน้ำนะคะ10 ลิตรนะคะเพื่อนๆ พืชผักฟื้นตัวเร็วนะคะติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะให้ผลผลิตยาวนานนะคะเสริมเป็นภูมิคุ้มกันนะคะให้กับต้นไม้พืชผักของเราค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เลยจ้าเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะทำไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆแบ่งครึ่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะยาล้างจานนะคะ เราใส่ลงไปจ้า2ช้อนนะคะ2ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะคะไข่1ฟองมาเลยค่ะเพื่อนๆ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนเลยค่ะเพื่อนๆ แบ่งเลยค่ะอย่างละครึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามีแก้วก็ใช้แก้วเลยค่ะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างต้นโทรมนะคะมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะมากัดกินต้นไม้ของหนูค่ะแม่ก้อยค่ะ แล้วลดทางดินด้วยนะคะเพื่อนจ๋า กำจัดเชื้อราทางดินได้แล้วก็ลดทางใบด้วยค่ะเพื่อนๆกำจัดแมงหวี่ขาวค่ะเพื่อนๆกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงโอ้โหต่อหน้าต่อตาฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆบนใบนะคะแล้วก็ใต้ใบนะคะเพื่อนจ๋า ทางดินค่ะเพื่อนๆ ก็ราดรดปุ๋ยสูตรนี้เลยนะคะต้นไหนโทรมากๆนะคะเพื่อนมาใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่เพื่อนๆทำกันไว้ด้วยนะคะมีอากาศร้อนค่ะแม่ก้อยก็เอาฟางเนาะมาคลุมที่หน้าดินแบบนี้นะคะทำให้ประสิทธิภาพนะคะปุ๋ยหรือจุลินทรีย์หรือยาไล่แมลงของเรานะคะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะเพื่อนจ๋าร้อนก็อย่าลืมคลุมฟางกันด้วยนะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะโรคแมลงรุมเยอะค่ะมะเขือค่ะเพื่อนๆใต้ใบนะ มองด้วยตาเปล่านี่เพี้ยไฟลายแดงนี่มองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยกำจัดมดกำจัดหนอนกำจัดแมลงนะคะนี่กำจัดทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆปลูกกะเพราปลูกโหระพาไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีดอกอย่างนี้นะคะเด็ดเลยจ้ะเด็ดหรือใช้กรรไกรมาตัดได้เลยนะคะอย่าให้มีดอกค่ะเพื่อนๆจ๋า คือถ้ามีดอกปุ๊บเขาก็จะนึกว่าเขาขยายพันธุ์แล้วค่ะอายุเขาจะไม่ยืนค่ะเพื่อนๆเด็ดดอกออกเลยนะคะ นี่เด็ดดอกอย่างนี้นะคะจะทำให้กะเพราโหระพาของเพื่อนๆค่ะแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะกะเพราโหระพาใบเขียวใบใหญ่ค่ะ เก็บกินเก็บขายได้ตลอดค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่สูตรนี้ดีงามทำไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สำคัญนะฉีดพ่นทางดินด้วยนะจ๊ะ มดหนอนแมลงเพี้ยก็ซุกซ่อนอยู่ทางดินเลยค่ะเพื่อนๆมาดูผลงานจ้าถ้าเราไม่เด็ดดอกนะคะไม่ตัดยอด <laughs> โรคแมลงก็จะเยอะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยแถมยังมีเพี้ยดำด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆเพี้ยดำจ้ะเห็นก็ทำยังไงคะแม่ก้อยก็เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่ารอช้าค่ะเพื่อนๆ นี่กูดกันหมดเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆเด็ดเลยนะนี่เนี่ย โรคแมลงเยอะกันอย่างนี้เลยพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พืชตระกูลส้มพืชตระกูลมะนาวนะคะส้มโอนะคะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะโอ้ส้มโอดกมากๆลูกใหญ่แล้วค่ะเพื่อนจ๋า ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงค่ะเพื่อนๆนั่นน่ะมีมดมีเพี้ยแป้งนะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ ไล่มดนะคะกำจัดเพี้ยแป้งค่ะ ไปเลย ดูลูกหมดเลยเหลืองเลยฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า ไปเป็นรูอย่างนี้เลย ไม่เห็นตัวค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นนะคะคุมนะคะเสริมเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเขาเลยนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับมะนาวดกนะคะไร้โรคแมลงแบบง่ายๆนะคะเพื่อนจ๋าสูตรนี้เลยจ้า สูตรนี้นะคะเราจะฉีดพ่นนะคะทุก3วันหรือสัปดาห์ละครั้งนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นตั้งแต่ผลเขานะคะเล็กๆนะคะเท่าก้านไม้ขีดนะคะจนผลใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยแก้อาการมะนาวนะคะเป็นโรคแคงเกอร์นะคะไม่ค่อยติดผลเลยค่ะแม่ก้อยผลไม่ดกนะคะโรคเยอะค่ะมดก็เยอะนะคะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นแบบโชยๆนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ